เดี๋ยวให้แนะนำตัวแบบว่ามีท่าทางสไตล์เท่ๆของตัวเอง เปิดคนแรกได้เปรียบเพราะว่าเดี๋ยวห้ามท่าซ้ำได้นะคะ
อันนี้อยากรู้นั่งกันอยู่เมื่อยไหมคะ โอเคงั้นเปลี่ยนละ
อ้าวเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ ถ้าเรียกส้มไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะคะ
โอ้ย
เริ่มมาก็แรงเลยเหรอ
คนต่อไปค่ะ
นะคะ
ยากแล้ว ทำได้ทำได้
เดี๋ยวตกที่คนสุดท้ายนะคะ
You can do it.
เอ้ย บัวค่ะ ว้าว แบบใหม่
นี่
ไม่เคยเห็นบัวแนะนำตัวแบบนี้แน่นอน
นะคะ มาค่ะ
มีขายสวยไปแล้ว ขายเท่ปนน่ารักไปแล้ว อันนี้แบบว่าหลายๆคนเคยได้ยินแล้วแต่เผื่อเรามาเวนี้เราจะเรียกคนเอ็นดูเราเพิ่มได้ สวัสดีค่ะซินเฮ้ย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  ซินหัว Cosmos ค่ะ
นะคะ คนที่สี่ของเรานะคะ
มาได้อยู่แล้ว ได้เชื่อมั่นเชื่อใจ
คนนี้เขาถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ว้าว
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
สวัสดีค่ะ เดวี่ค่ะ
สุดนะ สุดไหนบอกว่าทำไม่ได้ เมื่อกี้บอกว่าทำไม่ได้
เราจะไม่มีการยอมกันนะคะ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป อุ้ยถ้าตีลังกาต้องขอเสียงนะต้องขอเสียง 12,000 เดซิเบลก่อนนะ
อาจจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ไม่ หนึ่งจ้า เฮ้ยไหวเปล่า
ถึงกับต้อง save รอ save ต้อง save ความเร็ว
รอ save รอ save ไม่เราเพื่อนไม่มี save กันเลยเหรอ
โอ้โห
ว้าว คุณค่ะปีนปีนปีน
โอ้
โอ้อีกรอบเหรอคะพี่ตากล้อง
พี่ต้องขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
มีประกันชีวิตให้ไหมคะ
มันเป็น signature อะไรเยอะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
signature นะ คะ
อ่ะ
อ่ะ มาละสามสาวสุดท้ายของเราเอ้ยสาวน้ำตาเลยเหรอ
แพมสู้นะ พี่คาดหวัง
สู้ๆเออ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ขอถามก่อน คือคนก่อนหน้าเขาตีลังกามาแล้ว
เออ
ต้องทำยังไงอะ
ม้วนหน้าเลยลูก
อ่า
เอาสิ่งที่เราถนัดเอาสิ่งที่เราถนัด
เอาแบบสไตล์แพมมู
ว่าไงเกอ ไม่ได้เจอกันนาน เราแพมมู
อ้า โห
โอ้มาใส่เซ็กซี่ละ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้สุด
อ่า อ่า อ่าเอ้ย มีวงมีบีบนิดนึงนะคะ
ๆอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เธอมีผู้ช่วยเหรอ
ใจเย็น
เฮ้ย
มีผู้ช่วยว่ะ
โอ้
โอ้โห ยังไงคะ
อะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอฮึบครูแป๊บนึง
เออ
สวัสดีค่ะ อะตอมนะคะ
เออ
มาแบบคูลๆเดวี่ค่ะทำไมที่ตรงนั้นไม่เป็นฉันนะ
อ่า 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 มาละมาละ
คนมันจะใช่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า
โป๊โป๊โป๊
คนสุดท้ายของเราเฮ้ยเอาละเอาละเอาละ
หนักใจแล้ว ยากเลย
เอาละ
Fighting fighting
ต้อง top form
อ่า
อะไรนะคะคาดหวัง อ๋อ เห็นนั่งพื้นกัน ถ้าที่บ้านไม่มีเก้าอี้ มานั่งในใจเจนนี่ก็ได้นะคะ
ชอบชอบ
อ่าโห อ่ะอุ๊บกรี๊ดดิอ่ะกรี๊ดดิ อ๋อ เอาอีกเอาอีก โห อ๋อ อ่า ฮึบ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  อืม